ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่บท เทคโนโลยี การคำนวณนะครับจะทำโดยนะครับนายเชษฐา ไทยหรือนั่นเองครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาทบทวนความรู้เดิมที่เราได้เรียน แล้วกันก่อนครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ ในภาพที่1ครับก็จะเป็น Scratch 4นะครับเป็นด้านซ้ายเนาะด้านต่อไปเป็น Scratch 2.0 คืออยู่ด้านขวาจะเห็นความแตกต่างมันคือรูปร่างหน้าตาฟังก์ชันมันจะพัฒนาขึ้นในระดับหนึ่งครับจะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมมากมายให้ดูง่ายต่อการใช้งานครับ ต่อไปเป็นส่วนของภาษาคอมพิวเตอร์ ภาษา Scratch จะทำหน้าที่ ผสานภาพหรือเสียงนะครับเข้าด้วยกันกระบวนการครับและปฏิสัมพันธ์นะครับมีลักษณะการเขียนที่แตกต่างกันไป จากภาษาคอมพิวเตอร์อื่นนะครับคือ การลากบล็อกคำสั่งมาเชื่อมต่อกันโดยไม่ต้องเขียนคำสั่งใดๆนะครับแล้วทำการรันโดยการที่คลิกบล็อกคำสั่งหรือธงเขียวก็จะแสดงผลลัพธ์นั้นออกมาที่ จะเป็นเจ้าธงครับเมื่อเรา กดปุ่มเริ่มมันก็จะ ทำงานทันนะครับก็เป็นลักษณะนี้เนาะต่อไปเราจะมาเจาะลึกกันอีก ส่วนของมันนะครับ ต่อไปเป็น ส่วนประกอบหลักของโปรแกรมนะครับหน้าต่างการทำงานของโปรแกรม Scratch นะครับมีส่วนประกอบดังนี้เนาะจะมีทั้งหมด10ส่วนนะครับเรากันเลยนะครับว่าในแต่ละส่วนนี้มีหน้าที่ทำอะไรและมีความหมายว่าอย่างไรบ้าง ส่วนที่1นะครับก็จะเป็น เมนูเครื่องมือนะส่วนของเมนูเครื่องมือก็จะเป็นแถบเมนูที่1ก็จะเหมือนเจ้ารูปโลกเนาะ คือปุ่มเปลี่ยนภาษานั่นเองนะครับเราสามารถเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยหรือภาษาอื่นๆได้มากมายเลยนะครับ ในส่วนที่2นะครับก็จะเป็น ไฟล์นะครับก็คือเมนูเปิดบันทึกโปรเจกต์บันทึกวิดีโอแชร์เว็บไซต์เช็คอัปเดตและปิดโปรแกรมนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับในส่วนที่3ก็จะเป็นเมนูคำว่า edit นะครับ edit ก็หมายถึงการแก้ไขครับหรือการตั้งค่านั่นเอง ต่อไปนะครับในส่วนที่ เป็นคำสั่งคลิปนะครับก็หมายถึงการแนะนำตัวอย่างของโปรแกรมนะครับในส่วนสุดท้ายของแถบที่1นะครับก็จะเป็นว่า about เนาะก็คือเว็บไซต์ของ Scratch ครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนที่2นะครับส่วนที่2จะเป็นส่วนของเรื่องเครื่องมือเวทีนะครับในส่วนเครื่องมือเวทีก็จะมีด้วยกัน5ปุ่มนะครับในปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มประทับตาตัวละคร ปุ่มที่2จะเป็นเหมือนรูปกรรไกรนะก็เป็นปุ่มลบตัวละคร ในปุ่มที่3ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มขนาดตัวละครปุ่มที่4จะเป็นปุ่มลดขนาดตัวละครและปุ่มสุดท้ายก็คือ ปุ่มช่วยเหลือให้คำแนะนำนั่นเองครับ ต่อไปครับในส่วนที่3 ข้อมูลของ ละครที่ถูกเลือกนะครับ ก็จะเป็นเจ้าแมวสีส้มนะครับคำว่าสไปซ์นะครับ ตรงที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมเนาะเราสามารถเปลี่ยนเป็นชื่อเราได้นะครับ ชื่อที่เราสนใจหรือชื่อที่เราอยากจะตั้งนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนที่4นะครับจะเป็นกลุ่มบล็อก ก็จะเป็นบล็อกในกลุ่มที่เลือก ต่อไปนะครับส่วนที่ 6 ก็จะเป็นพื้นที่ทำงาน ส่วนที่ 7 เป็นเวที ส่วนที่ 8 เป็นรายการตัวละครและเวทีที่ใช้ในโปรเจกต์ปัจจุบัน ส่วนที่ 9 ก็จะเป็นแถบเมนูแสดงข้อมูลคลิป costume และเสียง ตัวละครหรือ ครับ ในส่วนสุดท้ายครับในส่วนที่ 10 นะครับก็จะเป็นพื้นที่การแสดงผลของการทำงานของโปรแกรมที่มีขนาดที่เปลี่ยนแปลงออกไปนะครับ ต่อไปนะครับเรามาเรื่องของ รูป รู้จักนะครับโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์ของ Scratch นั้นมีหลักๆก็คือ 3 ส่วนประกอบใหญ่ๆนะครับ ในส่วนที่ 1 ก็จะเป็นเมนู เวทีนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นเมนูตัวละคร ในส่วนที่ 3 ก็จะเป็นเมนูสคริปต์นั่น ครับ มาดูกันเลยครับว่า เมนูสคริปต์ หมายถึงอะไรนะครับ เมนูสคริปต์คือชุดคำสั่งสำหรับตัวละครหรือ ครับเพื่อสั่งให้ตัวละครหรือเวทีทำตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ โดยการเลือกสคริปต์จากกลุ่มบล็อก ซึ่งเป็นแบ่งกลุ่มดังนี้เนาะ ในกลุ่มบล็อกที่1นะครับ เป็นกลุ่มบล็อกคำว่า motion นะครับ การทำงานก็คือการเคลื่อนไหว เช่น เคลื่อนที่ไปข้างหน้า หมุนไปทางซ้ายหรือขวาครับ ต่อไปนะครับเป็นในกลุ่มบล็อกกลุ่มที่2ครับ เป็น ว่า event นะครับ ก็คือ เหตุการณ์นะครับ เช่นคำสั่งเมื่อคลิกนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเป็นกลุ่มบล็อกคำว่า ลุกนะครับ ก็คือการแสดง เช่น พูด คิด หรือเปลี่ยนขนาดนะครับ ต่อไปนะครับเป็นส่วนของ Control นะครับ ก็คือการควบคุม เช่น การวนซ้ำ การตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ และในส่วนต่อไปนะครับเป็นกลุ่มบล็อกคำว่า Sound ก็คือการ ได้ยินเสียง การเล่นเสียงสัตว์ กลอง เสียงโน้ตนั่นเอง ต่อไปครับกลุ่มบล็อกคำว่า Sensing นะครับ ก็คือการรับรู้ เช่น สัมผัสกับขอบเมื่อคลิกเมาส์หรือการจับเวลานั่นเอง ในกลุ่มบล็อกต่อไปนะครับเป็นกลุ่มบล็อกคำว่า Pen นะครับ ก็คือปากกานั่นเอง เช่น ปากกาขึ้น การตั้งสีหน้าปากกานะครับ ในส่วนบล็อกต่อไปเป็น Operator ครับก็คือตัวดำเนินการ เช่น บวกและ ครับ ในกลุ่มบล็อกต่อไปครับเป็นกลุ่มบล็อก Data นะครับ ก็คือตัวแปร เช่น สร้างค่าตัวแปรนะครับ ในส่วนต่อไปก็คือโหมดบล็อกนะครับ บล็อกอื่นๆ เช่น การสร้างฟังก์ชันในส่วนนี้ครับ ในโหมดบล็อกเนี่ยเราสามารถจะสร้างฟังก์ชันขึ้นมาเองได้ครับ โดยเราสามารถเขียนบล็อกคำสั่งให้มันทำงานอย่างไรนะครับ เราสามารถสร้างมันขึ้นมาเองได้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็คือสัญลักษณ์ของ Scratch นะครับจะมีสัญลักษณ์เป็นเจ้าแมวครับเป็นโลโก้ของมันเนาะเป็นเจ้าแมวตัวสีส้มๆนะครับ ต่อไปจะพูดถึงการเข้าสู่เว็บไซต์ Scratch นะครับ และการเรียนบนออนไลน์นะครับ เว็บไซต์ของ Scratch นะครับ เป็นศูนย์รวมเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ Scratch ทั้งตัว Scratch ผลงานจาก Scratch และคู่มือเอกสารที่เกี่ยวข้อง จุดเริ่มแรกและจุดการเรียนรู้ของ Scratch ครับ จึงเป็นการก้าวเข้าสู่ประตูของไซต์ Scratch นั่นเองนะครับ เว็บไซต์ Scratch นะครับนักเรียนสามารถพิมพ์ได้จากตรงนี้เลยนะครับ http://scratch.mit.e แล้วก็ slash ปิดอีกทีจะเข้าไปสู่หน้าเว็บไซต์ Scratch นั่นเองเป็นหน้าของ Scratch เมื่อเราใส่ลิงก์นี้เข้าไปนะครับ การเข้าสู่เว็บไซต์ของ Scratch ครับให้พิมพ์ที่ครูได้เอ่ยไปเมื่อกี้เนาะ http:/ นะครับ scratch.mit.edu ครับลงในช่อง address นะครับของโปรแกรมเบราว์เซอร์จะปรากฏหน้าตาเว็บไซต์ของ Scratch นะครับครับก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าโปรแกรม Scratch ครับตอนต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงการเรียน Scratch บนออนไลน์นะครับ เป็นวิธีที่สะดวกสุดในโลกยุคอินเทอร์เน็ต ที่โปรแกรมต่างๆ ถูกทำให้อยู่ในรูปของเว็บแอปพลิเคชัน ไม่จำเป็นต้องทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับ เราสามารถทำได้ผ่านเว็บเลยนะครับแต่ถ้าจะผ่านเว็บนะครับ เราต้องสมัครเป็นสมาชิกเขาก่อนนะครับการเข้าใช้งานนะครับของ Scratch ออนไลน์ครับการเข้าใช้งาน Scratch แบบออนไลน์ครับเป็นการใช้งาน Scratch ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยเบราว์เซอร์จะต้องสนับสนุน Adobe นะครับ Flash Player ไม่น้อยกว่าเวอร์ชัน 10.2 นะครับ โดยเข้าใช้งานจากหน้าเว็บไซต์ของ Scratch นะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มภาพการ์ตูนดังนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มคำว่าสร้างนะครับ ว่าคลิกเจ้าแมวสีส้มนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบนะครับจะเห็นหน้าต่างโปรแกรมเป็นอย่างนี้นะครับนักเรียนเห็นเจ้าแมว เห็นกลุ่มบล็อกคำสั่งครับ ในกลุ่มบล็อกนี้เนาะเราสามารถลากบล็อกนี้มาใส่ในช่องนี้ครับ ช่องว่างๆเปล่านะครับ เป็นการเขียนโปรแกรมนะครับ เป็นการสั่งให้มันทำอะไรนะครับ เมื่อเราลากมาเสร็จแล้วเนาะเราก็มาคลิกที่เจ้าปุ่มธงเขียวครับ ให้มันเริ่มทำงาน เมื่อเราทำงานเสร็จ เราก็คลิกปุ่มสีแดงให้มันหยุด ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจในการเขียนบล็อกคำสั่งของเรานะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ หากเบราว์เซอร์ของเราไม่สนับสนุน Adobe Flash Player ล่ะ หรือยังไม่ได้ติดตั้งอาจจะปรากฏข้อความดังนี้นะครับ จะเป็นเหมือนเจ้าจิ๊กซอว์นะครับ ก็ไม่เข้าใช้งาน Scratch แบบออนไลน์ได้นั่นเองนะครับ ต่อไปมาพูดถึงในส่วนของเวทีนะครับ ส่วนของเวทีนะครับจะมีขนาดความกว้าง 480 หน่วยสูง 360 ครับในแต่ละโปรเจกต์ มีเวทีเดียวนะครับจึงมีชื่อเดียวและไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้เวทีที่ใช้ในการทำงานของสคริปต์เสียงฉาก ครับ ที่แสดงบนเวทีจะต้องมีขนาดไม่เกินขนาดของเวทีนะครับ 480 คูณ 360 นะครับ แต่ถ้าพื้นหลังนะครับที่มีขนาดใหญ่กว่าโปรแกรม Scratch ก็จะลดขนาดพื้นที่นั้นโดยอัตโนมัติครับให้พอดีกับขนาดของเวทีนะครับที่ค่า 480 คูณ 360 นั่นเองครับ ไปครับเราจะพูดถึง ต่างของ ต่างๆเนี่ยมันมีความหมายว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ ในส่วนที่1นะครับหมายเลข1ก็คือ การคลิก นะครับก็เพื่อดูรายละเอียดของเวทีต่อไปในส่วนที่2นะครับ เครื่องหมายจุดที่2ก็จะเป็นแถบสคริปต์ของเวที ในส่วนที่3ก็จะเป็นแถบฉากหลังนะครับในส่วนที่4ก็จะเป็นแถบ sound ในส่วนที่5ก็จะเป็นเพิ่มฉากใหม่ backdrop นะครับในส่วนที่6ก็จะเป็นฉากทั้งหมดที่อยู่บนเวที ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องของตัวละครนะครับ ตัวละครแต่ละตัวละครนะครับมีข้อมูลที่แตกต่างกันไปนะครับโดยสามารถคลิกที่ตัวละครเพื่อดูข้อมูลของตัวละครเช่นตัวละครปลานั่นเองนะครับ ในส่วนของชื่อตัวละครนะครับโปรแกรมจะตั้งชื่อตัวละครเป็น Sprite 1 Sprite 2 Sprite 3ตามลำดับไปเรื่อยๆนะครับ โดยอัตโนมัติครับถ้าต้องการเปลี่ยนชื่อตัวละครให้พิมพ์ชื่อบนแถบเลข1นะครับตามภาพก็คือ แถบหมายเลข1นะครับที่มีคำว่า fish นะครับเราสามารถตั้งชื่อเป็น ชื่อเราได้เลยหรือว่าชื่อที่นักเรียนสนใจที่จำง่ายครับที่นักเรียนจำได้ครับ ในส่วนต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึง หมายเลขต่างๆครับว่ามันมี ความหมายว่าอย่างไรกันบ้างนะครับในหมายเลขที่1เนาะเราได้พูดไปแล้วก็หมายถึงชื่อตัวละครนะครับในส่วนที่2นี่จะเป็นตำแหน่งเวทีนะครับเราสามารถปรับได้จากจุดนี้นะครับในส่วนที่3ก็จะเป็นทิศทางการเคลื่อนที่ในส่วนที่4ก็จะเป็นรูปแบบการหมุนมี3ลักษณะ1นะครับก็คือหมุนได้รอบทิศทาง2ได้เฉพาะทางซ้ายหรือขวา ในส่วนที่3การห้ามหมุนนั่นเองนะครับ ในส่วนที่5นะครับ ก็จะหมายถึงนะครับการลากตัวละครในโหมดนำเสนอหรือบนเว็บไซต์นะครับส่วนที่6ก็คือการแสดงตัวละครบนเวที ให้มีขณะที่ออกแบบนะครับในขณะที่ออกแบบนั่นเองนะครับ ส่วนที่2นะครับก็เป็นตัวละครครับชุดตัวละครหรือ costume เนาะเป็นภาพตัวละครซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงภาพเดิม หรือเพิ่มภาพใหม่และอาจ สคริปต์เพิ่มให้กับตัวละคร การเปลี่ยนชุด การมองเห็นเป็นการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ ตามที่เราต้องการ ครับ ลิงนะครับลิง ส่วนที่1นะครับคือการคลิกที่ตัวละคร Monkey 2นะครับในส่วนที่2จะเป็นคลิกแถบ costume 3ก็จะเป็นคลิกขวาที่ชุดตัวละครที่ปรากฏครับ เมนูคัดลอกลบและบันทึกชุดตัวละครนะครับ ในส่วนที่4นะครับในส่วน4ก็จะมีอยู่2จุดก็เองนะครับ ก็เป็นในส่วนที่4ก็คือตัวละคร ในตัวละครที่มีชื่อว่า Monkey 2 นะครับ ประกอบไปด้วยตัวละคร2ชุด ในชุดที่1ชื่อว่า Monkey 2 ขีด A มีลักษณะยกมือขึ้นทั้งสองข้าง ชุดที่2ครับชื่อว่า Monkey 2 แต่ขีด B นะครับ มีลักษณะ เอามือลงนะครับทั้งสองข้างนะครับ ในส่วนต่อไปในส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนที่5ที่เราจะพูดถึงก็คือ พื้นที่การออกแบบและแก้ไขชุดตัวละครเลือกนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสั่งให้โปรเจกต์เริ่มทำงานและหยุดทำงานนะครับ การสั่งให้โปรเจกต์เริ่มทำงานนะครับทำได้โดยการคลิกที่เจ้าธงเขียวนะครับที่ครูได้พูดข้างต้นไว้ในต้น การนำเสนอนะครับ ซึ่งเมนูจะอยู่ด้านมุมขวาของบนเวทีนะเห็นไหม บนเวทีเห็นธงเขียวไหมครับ โดยทุก สคริปต์ของทุกตัวละครเวทีจะเริ่มต้นด้วยสคริปต์ที่บล็อกเมื่อคลิกนะครับ ทุก นักเรียนจะสั่งให้มันทำงานอะไรต้องเริ่มด้วยคำว่าเมื่อคลิก นักเรียนจึงจะสามารถคลิกเจ้าธงเขียวได้นะครับ เมื่อเริ่มทำงานนะครับ และถ้าต้องการหยุดการทำงานทั้งโปรเจกต์นะครับ ให้คลิกปุ่มสีแดงที่อยู่ข้างๆ เจ้าธงสีนั่นเองครับ ก็โปรแกรมจะหยุดทำงานทันทีนะครับ ที่ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นการบันทึกโปรเจกต์นะการบันทึกโปรเจกต์เราสามารถคลิกที่คำว่าไฟล์นะครับแล้วจะมีเครื่องหมายให้เรา มากมายมีคำว่า new open save และก็ save as นะครับ หรือว่า share to website click for update หรือคลิกคือออกนั่นเองครับ ในส่วนนี้เราจะพูดถึงการ save as นะครับ เราสามารถคลิกคำว่า save as ไปได้เลยเนาะ เมื่อเราคลิก save as กดหน้า นะครับ เมนู save นะครับมาถึง เรื่อง save as จะปรากฏการโต้ตอบคือคำว่า save project นั่น ในคำว่า save project เนี่ย เขาจะให้เราเลือกโฟลเดอร์ก็คือจะเอางานเนี่ยไปไว้ในส่วนไหนคอมพิวเตอร์เรานะครับ สมมุติเราไว้ตรงเดสก์ท็อปนะครับ เราเลือกเป็นเดสก์ท็อป เพื่อที่เราต้องการเลือกเป็นเนาะในส่วนที่3นะครับพิมพ์ชื่อโปรเจกต์และในส่วนที่4ก็คือการเซฟโปรเจกต์ที่ถูกบันทึกทันทีครับ การเซฟโปรเจกต์นะครับ ส่วนนี้นะคุณอธิบาย File name เราสามารถเปลี่ยนเป็นชื่อเราได้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำนะครับ นักเรียนจะได้จำนะครับว่างานเราชื่ออะไร แล้วเราจะได้กลับมาเปิดในการแก้ไขโปรเจกต์ในครั้งหน้าได้นะครับ ก็จบที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างเนาะ สำหรับวันนี้นะครับครูก็จะมี แบบ ใบงานนะครับให้นักเรียนได้ลองฝึกทำนะครับ ครูจะส่งให้นักเรียนทางไลน์หรือนักเรียนสามารถดูใต้คลิปวิดีโอที่ครูจะลงใน YouTube ได้เลยนะครับ ในวันนี้นะครับครูก็ขอจบ การสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะ สำหรับวันนี้ครูก็ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ สวัสดีครับ